สมาคมมะเร็งของอเมริกาพูดเอาไว้ว่า มะเร็งปอดเกิดจากการสูบบุหรี่อย่างไม่ต้องสงสัย ถ้าเราสูบ สิบ มวนต่อวัน ติดต่อกันเป็นเวลา ยี่สิบ ปี เราจะมีโอกาสเป็นมะเร็งปอดสูงกว่าคนที่ไม่สูบเนี่ยหกเท่า แต่ถ้า ยี่สิบ มวนต่อวันเป็นเวลา ยี่สิบ ปี อันนี้ก็สูงกว่า ยี่สิบห้า เท่า ถ้าสูบบุหรี่ สามสิบห้า มวนต่อวันเป็นเวลา ยี่สิบ ปี สูงกว่ากัน ห้าสิบ เท่าค่ะ ยิ่งคนสูบเยอะตั้งแต่อายุน้อย ปริมาณสูบต่อวันเยอะ ก็ยิ่งเป็นคนที่มีอุบัติการของการเกิดมะเร็งเยอะขึ้น ในยุคก่อนเราไม่แทบจะเรียกว่าไม่เคยรู้จักคำว่าโรคมะเร็งปอด จนกระทั่งมีอุตสาหกรรมบุหรี่เข้ามา มีการทำเป็นมวน คนสูบกันมากขึ้น หมอเขาก็พบอุบัติการเพิ่มขึ้น จนกระทั่งปีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กว่า เขาพบว่าคนที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยแทบจะเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สูบบุหรี่ฮะ และที่สำคัญคือมันไม่ใช่เฉพาะมะเร็งปอดที่เกิดจากการสูบบุหรี่ฮะ มะเร็งอีกเป็นสิบสิบชนิดที่เกิดจากการสูบบุหรี่ สูบบุหรี่แล้วเท่เนี่ยมันก็เป็นความเชื่อในยุคเก่าๆ แต่คิดว่าสมัยเนี้ยคนทุกคนรู้ถึงพิษภัยของบุหรี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสูบบุหรี่มันไม่ใช่เรื่องเท่อีกต่อไปแล้วในสายตาของหมอ เพราะว่าถ้าเราจะสูบเราสูบในที่สาธารณะไม่ได้นะคะ อยู่ต้องไปหามุมเล็กๆ เพื่อที่จะไปสูบบุหรี่นะคะ มันมันไม่ใช่เรื่องเท่ค่ะ ไอ้ก้นกรองเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆ มันเป็นความชาญฉลาดของอุตสาหกรรมบุหรี่ทำให้คนสูบรู้สึกว่าก้นกรองมันกรองสารพิษออกไป แต่ที่จริงแล้วอ่ะมันกรองได้แค่สารพิษที่มีขนาดมากกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอน ซึ่งคาร์ซิโนเจนหรือสารก่อมะเร็งในบุหรี่ ส่วนใหญ่แล้วมันน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนนะ เพราะฉะนั้นถึงจะมีก้นกรอง เราดูดบุหรี่ผ่านก้นกรองลงไป มันก็ก่อให้เกิดมะเร็งอยู่ดี เพราะว่าสารก่อมะเร็งได้เข้าไปในเนื้อปอดได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการมีก้นกรองไม่ได้ช่วยลดการเกิดมะเร็งปอดค่ะ การสูบบุหรี่เนี่ยมันมีสองเฟส เฟสแรกคือการดูดเข้าไป ไม่ว่าคุณจะพ่นควันหรือไม่พ่นควันนั่นแหละ ตอนที่เราดูดเข้าไปผ่านก้นกรองลงไป สารก่อมะเร็งได้ลงไปแล้วฮะ ทั้งสารก่อมะเร็งที่เราเรียกว่า polycyclic aromatic hydrocarbon ที่อยู่ในน้ำมันดิน อันนี้เป็นตัวร้ายเลย แล้วก็อันที่สองคือมันมีสารโลหะหนักที่ผสมปนเปอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นมันดูดมาปุ๊บมันไม่ได้อยู่แค่ในปากแน่ๆ มันลงไปในปอดเรียบร้อยแล้วค่ะ มันเล็ดลอดลงไปในปอดเรียบร้อย หยุดสูบบุหรี่แล้วป่วยอันนี้ไม่จริงแน่นอนมีแต่หยุดสูบบุหรี่แล้วร่างกายจะสบายขึ้นดีขึ้นถ้าเราสูบบุหรี่มานานๆ ปอดเราทำงานหนักเราอาจจะมีปัญหาเรื่องโรคปอดเรื้อรังโรคปอดเรื้อรังมันส่งผลต่อหัวใจถ้าเราหยุดสูบบุหรี่ได้เนี่ยทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็เป็นไปไม่ได้เลยที่เราหยุดสูบบุหรี่แล้วเราจะป่วยเพราะเราหยุดสูบไม่เป็นไปไม่ได้เป็นความเชื่อที่ผิดค่ะไม่มีทางอะที่หยุดสูบบุหรี่แล้วเราจะป่วยเพราะการหยุดสูบมีแต่ร่างกายจะดีขึ้น ใครก็ตามที่คิดอยากจะลองสูบบุหรี่เนี่ยในทัศนคติของหมอเนี่ยคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่าลองเลยเพราะว่าในบุหรี่เนี่ยมันไม่มีอะไรที่มีคุณประโยชน์แม้แต่นิดเดียวฮะมันมีแต่ควันมันมีแต่สารก่อมะเร็งแล้วก็อยากให้ตระหนักว่ามันไม่ใช่แต่คนสูบคนเดียวที่เกิดเรื่อง ควันที่เราพ่นออกมาคนอื่นที่เขาอยู่ใกล้เราที่เราเรียกว่าเป็น second hand smoker หรือ passive smoker กลุ่มคนพวกนี้อุบัติการของการเกิดมะเร็งก็สูงขึ้นนะเพราะฉะนั้นการสูบบุหรี่มันไม่ได้ทำให้เฉพาะตัวเราแต่มันยังเป็นอันตรายต่อคนรอบข้างอีกด้วย